Don't Breathe สอง คือภาพยนตร์แนวแอคชั่นกึ่งระทึกขวัญที่คราวนี้จะกลับมาในรูปแบบของแอคชั่นที่จัดเต็มมากกว่าเดิมแถมยังมีการปรับเปลี่ยนให้ตัวร้ายจากภาคที่แล้วพลิกกลับมาอยู่ในฝั่งดีแทนบ้างเพื่อที่ผู้ชมจะได้ติดตามบรรยากาศแบบใหม่ๆที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนอีกด้วยนั่นเลยทำให้ในวันนี้เราเลยอยากจะพามาดูว่าในภาพยนตร์ Don't Breathe ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะมีข้อเท็จจริงอะไรที่น่าสนใจและคุณอาจจะยังไม่เคยรู้กันบ้างโดยเราก็ต้องขอเตือนกันเอาไว้ก่อนเลยว่าคอนเทนต์นี้อาจจะมีการเปิดเผยเนื้อหาส่วนสำคัญของภาพยนตร์หากใครที่ยังไม่เคยได้รับชมก็ขอให้ข้ามคอนเทนต์นี้กันไปก่อนนะครับ สตีเฟนแลงซ้อมเป็นคนตาบอดอีกครั้ง หลังจากที่ได้รู้ว่าจะได้กลับมาแสดงในภาพยนตร์ภาคต่อทางสตีเฟนแลงก็ได้ทำการเตรียมตัวเป็นคนตาบอดอีกครั้งด้วยการฝึกซ้อมที่จริงจังสุดๆอย่างการเข้าไปทำงานร่วมกับสมาคมคนตาบอดภาคตะวันออกเฉียงเหนือในออลบานีนิวยอร์กเพื่อฝึกออกแบบท่าทางของคนตาบอดให้แม่นยำมากกว่าเดิมแบบที่เขาเคยทำในภาพยนตร์ภาคแรกมาก่อนนั่นเอง ฟีนิกซ์สำหรับชื่อฟีนิกซ์ที่ชายตาบอดอย่างนอร์แมนตั้งให้กับเด็กสาวนั้นจริงๆแล้วนอร์แมนก็น่าจะรู้มาตั้งแต่ต้นจากข่าวแล้วว่าเด็กคนนี้ชื่อทาร่าแต่เขานั้นก็ได้ตัดสินใจตั้งชื่อใหม่ให้กับเธอด้วยการเอาชื่อของนกฟีนิกซ์ซึ่งเป็นนกที่ไม่มีวันตายที่มักจะเผาตัวเองจนไหม้ก่อนจะเกิดใหม่ขึ้นมาเป็นนกที่สวยงามกว่าเดิมโดยมันก็จะเหมือนกับเด็กน้อยอย่างทาร่าที่เคยรอดชีวิตจากอุบัติเหตุบ้านไฟไหม้มาก่อนและเพื่อที่จะได้ไม่ต้องหวนกลับไปหาตัวตนเดิมชื่อฟีนิกซ์จึงเหมาะสมกับเธอมากที่สุดแล้ว ของที่ถูกขโมย สำหรับเนื้อหาในภาพยนตร์ภาคนี้สิ่งสำคัญที่นอร์แมนหรือชายตาบอดกังวลว่าจะถูกขโมยมากที่สุดก็คงจะหนีไม่พ้นฟีนิกซ์ซึ่งถูกกลุ่มค้ายาหวังที่จะลักพาตัวเธอไปเพื่อผ่าตัดเอาหัวใจออกมาโดยมันก็จะถือว่าชัดเจนมากๆว่านอร์แมนจะรักฟีนิกซ์เหมือนกับลูกจริงๆชนิดที่ว่าเธอเปรียบเสมือนกับหัวใจของเขาเลยก็ว่าได้และมันก็จะไม่ต่างกับเนื้อหาในภาพยนตร์ภาคแรกที่เขากังวลว่าจะเสียเงิน สามแสน ดอลลาร์สหรัฐซึ่งถูกเก็บเอาไว้สำหรับการดูแลเด็กสาวที่เขาหวังว่าจะเกิดมาจากซินดี้โรเบิร์ตหญิงสาวที่เขาจับมาขังไว้และมันก็เปรียบเสมือนกับเป็นหัวใจหลักที่เขาต้องรักษาไว้แบบสุดชีวิตนั่นเอง ฆ่ามาแล้วหลายคนในตอนต้นเรื่องจะมีการนำเสนอข่าวออกมาในทีวีว่าในตอนนี้มีกลุ่มโจรขโมยอวัยวะออกมาป่วนเมืองอยู่โดยที่ตำรวจไม่สามารถตามตัวได้เลยซึ่งก็แน่นอนว่ากลุ่มกลุ่มนั้นก็จะเป็นกลุ่มของเรแลนด์ซึ่งขึ้นมานำแก๊งด้วยตัวเองหลังจากที่ภรรยานักปรุงยาของเขาล้มป่วยลงไปและถ้าอิงจากเนื้อข่าวนั้นมันก็น่าจะชัดเจนแล้วว่ากลุ่มกลุ่มนี้จะทำการขโมยอวัยวะมาสักพักแล้วซึ่งอาจจะเป็นไปได้ว่ามีทั้งการขโมยมาขายเพื่อหาเงินมาใช้ในการผ่าตัดหัวใจหรืออาจจะขโมยมาให้กับตัวผู้หญิงที่เป็นหัวหน้าใช้เองอีกด้วย ฉากเปิดเรื่อง ในช่วงเปิดเรื่องนั้น เราจะได้เห็นภาพของเด็กน้อยอย่างฟีนิกซ์ที่เนื้อตัวมอมแมมไปด้วยขี้เถ้ากำลังเดินมาตามถนนด้วยความเหนื่อยล้าแบบสุดๆ ก่อนที่จะล้มลงไป แล้วเราก็จะรู้ว่าชายตาบอดจะมาช่วยเธอในภายหลัง ซึ่งวิธีการนำเสนอภาพนั้นก็แทบจะเหมือนกับในภาพยนตร์ภาคแรกที่ร็อกกี้ถูกชายตาบอดลากไปตามถนน เพียงแต่สำหรับฟีนิกซ์เธอจะถูกพาไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ต่างจากร็อกกี้ที่กำลังจะถูกพาไปตกนรกทั้งเป็น ห้องใต้ดินต้องมีที่คุมขัง ในห้องใต้ดินของนอร์แมนหรือชายตาบอดในภาคนี้นั้น แม้ว่าเขาจะไม่จำเป็นต้องไปจับเด็กสาวที่ไหนมาคุมขังอีกแล้ว แต่การเตรียมความพร้อมให้กับฟีนิกซ์ที่เขาวางแผนให้เธอได้เข้าไปหลบในกล่องเหล็กขนาดใหญ่ที่ล็อกจากข้างในได้นั้น ก็จะเป็นสิ่งที่สื่อออกมาว่าเขายังคงต้องการที่จะจองจำเด็กคนนี้ให้อยู่กับเขาไปตลอดกาล แม้ว่าคราวนี้เขาจะมีเจตนาดีในการดูแลเธอให้รอดพ้นจากอันตรายก็ตาม อดีตของนอร์แมนนอสตรอม ในตอนที่ตัวละครจิมบ๊อบเดินเข้าไปพบกับตราทหารของนอร์แมนนอสตรอมหรือชายตาบอดนั้น นี่ก็จะเป็นอีกครั้งที่ภาพยนตร์จะมีการตอกย้ำออกมาแบบชัดเจน ว่านอร์แมนเคยเป็นหน่วยเนวี่ซีลหรือหน่วยรบพิเศษของกองทัพเรือสหรัฐมาก่อนจริงๆ แถมยังเคยผ่านสงครามอ่าว อิรัก คูเวต ซาอุดิอาระเบีย และอ่าวเปอร์เซียในยุค เก้าสิบ มาแล้วจริงๆ ซึ่งนี่ก็จะทำให้กลุ่มคนร้ายในภาคนี้ตกใจพอสมควรเลย แต่จะยังถือว่าไม่เกรงกลัวเท่าไหร่ เนื่องจากพวกเขายังมั่นใจว่าการจะเอาชนะคนตาบอดไม่น่าจะใช่เรื่องที่ยากขนาดนั้น การพูดถึงพระเจ้าของนอร์แมน ในภาพยนตร์ภาคนี้ นอร์แมนก็จะเปลี่ยนความเชื่อเกี่ยวกับพระเจ้าไปเป็นการนับถือแทนแล้ว อย่างการพูดออกมากับฟินิกซ์ว่า never take things for granted God will take it from you ที่มีความหมายประมาณว่าอย่ามองข้ามสิ่งต่างๆ เพราะพระเจ้าจะเอามันไปจากคุณ ก่อนที่เขาจะตอบกลับฟินิกซ์ที่ถามเขากลับมาหลังจากได้ยินประโยคนี้ว่าพระเจ้าไม่ดีอย่างนั้นเหรอ ด้วยการบอกว่าพระเจ้านั้นยุติธรรมต่างหาก ซึ่งมันจะต่างจากภาพยนตร์ภาคแรกที่เขาพูดออกมาว่า There is no God it's a joke ที่มีความหมายประมาณว่าเรื่องพระเจ้ามันเป็นเรื่องตลก เนื่องจากในตอนนั้นเขาไม่เชื่อในพระเจ้านั่นเอง
Make it next time.
Never take anything for granted. God will take it from you.
สังคมของทหารผ่านศึก แม้ว่านอร์แมนจะแสดงตนแบบชัดเจนมาตลอดว่าเขานั้นไม่อยากสุงสิงกับใคร แต่ในภาพยนตร์ภาคนี้เขาจะทำการติดต่อให้เฮอร์นันเดสที่เป็นทหารผ่านศึกนั้นเข้ามาดูแลฟินิกซ์ให้เขาด้วย และไว้ใจขนาดให้ทั้งสองออกไปเที่ยวด้วยกัน ซึ่งการที่เฮอร์นันเดสเคยเป็นทหารมาก่อน ก็จะมีส่วนที่ทำให้นอร์แมนไว้ใจเธอมากๆ จนยอมคบหาเป็นเพื่อน และเธอเองก็น่าจะรู้อดีตที่เลวร้ายของนอร์แมนอยู่เล็กน้อย แม้ว่าเขาจะปกปิดมันเอาไว้ก็ตาม อาการป่วยของโจเซฟีน ในตอนที่แม่ของฟีนิกซ์หรือทาร่าอย่างโจเซฟินปรากฏตัวออกมานั้นเราจะเห็นได้เลยว่าเธอจะมีอาการป่วยที่หนักมากๆชนิดที่ว่าไม่สามารถเดินได้ซึ่งถ้าหากไปตรวจสอบข้อมูลของเหตุการณ์และสาเหตุที่ทำให้เธอเป็นแบบนี้นั้นมันก็จะมาจากการที่เธอพลาดเผลอปรุงยาผิดสูตรจนทำให้สารเคมีระเบิดอย่างรุนแรงในแลบจนส่งผลให้อวัยวะภายในของเธอเป็นพิษและล้มเหลวลงไปในระดับหนึ่งทันทีนั่นจึงทำให้เธอยังคงต้องการอวัยวะอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากที่ไม่ใช่แค่หัวใจด้วย เรื่องจริง ในช่วงท้ายเรื่องนั้นนอร์แมนจะบอกกับฟีนิกซ์ไปว่าเรื่องที่เรแลนด์กับแม่ของฟีนิกซ์เล่าออกมานั้นมันจะถือว่าเป็นเรื่องจริงหมดเลยและคนเลวสองคนนั้นก็ไม่ได้โกหกเธอแต่อย่างใดมันจึงสรุปออกมาได้ว่าแต่เดิมฟีนิกซ์ก็จะเป็นลูกสาวของเรแลนด์ซึ่งชื่อทาร่าและเคยอยู่ในบ้านของคนปรุงยาสำหรับส่งขายที่เป็นแม่ของเธอจริงๆก่อนจะเกิดเหตุการณ์ที่บ้านไฟไหม้จนแลบพังส่งผลให้ทาร่าหลงออกมานั่นจึงทำให้ระยะเวลาแปดปีกว่าที่เธอไม่ได้อยู่กับพ่อแม่จริงๆนั้นส่งผลให้แม่ของเธอที่เป็นคนปรุงยาและเป็นโรคหัวใจตัดสินใจสังหารลูกคนนี้ได้ง่ายมากๆเพียงเพราะเลือดในร่างกายของพวกเขาเข้ากันได้และจะทำให้การผ่าตัดมีโอกาสเป็นไปได้ด้วยความราบรื่นนั่นเอง ฆ่าจิมบ๊อบด้วยอาวุธเดิม ในตอนที่นอร์แมนไปเจอกับศพของเฮอร์นันเดสเขาจะตรวจจับได้แล้วว่าเธอน่าจะเสียชีวิตด้วยอาวุธแบบค้อนเล็กๆของจิมบ๊อบซึ่งไม่ได้โอกาสมาเจอกับจิมบ๊อบอีกครั้งนอร์แมนก็จะใช้อาวุธของศัตรูชิ้นนี้ในการแก้แค้นผ่านการทุบไปที่หัวของจิมบ๊อบแบบเต็มๆเพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับทั้งเฮอร์นันเดสและหมาอย่างชาโดที่เขาพูดชื่อออกมาด้วยจิมบ๊อบจึงตายลงไปด้วยวิธีการที่เขาเอาไปทำกับคนอื่นนั่นเอง
This is for Shadow.
ความห่วยของห้องผ่าตัด ในฉากห้องผ่าตัดเถื่อนในตอนท้ายนั้นหมอเถื่อนที่ถูกจ้างมาจะทำการใช้เลื่อยวงเดือนในการพยายามผ่าตัดเอาหัวใจของฟีนิกซ์ออกมาซึ่งนี่จะถือว่าเป็นสิ่งที่ผิดมากๆเพราะอุปกรณ์นี้มันจะไม่มีประโยชน์ในการผ่าตัดหัวใจเลยเนื่องจากมันจะถูกใช้เพื่อตัดเปิดกะโหลกศีรษะออกในระหว่างการชันสูตรศพต่างหากรายละเอียดส่วนนี้จึงเป็นการสื่อออกมาได้ว่าภาพยนตร์ต้องการจะนำเสนอว่าห้องผ่าตัดนี้มันห่วยและทุนต่ำจริงๆจึงเลือกให้เลื่อยวงเดือนได้กลายมาเป็นอุปกรณ์ซึ่งจะใช้สำหรับการผ่าตัดและอาจจะเป็นไอเดียเล็กๆของทีมงานที่ต้องการจะนำเสนอความเถื่อนของสิ่งเหล่านี้เข้าไป การโจมตีของนอร์แมน ในฉากการต่อสู้ของนอร์แมนบางครั้งจังหวะที่เขาโจมตีเหยื่อเขาก็มักที่จะตั้งใจทำลายอวัยวะหรือทำให้เหยื่อคนนั้นพิการทั้งแบบถาวรและชั่วคราวอยู่เสมอทั้งการโจมตีครั้งแรกไปที่จิมบ๊อบซึ่งเขาดูเหมือนจะโจมตีดวงตาของเป้าหมายคนนี้แบบชัดเจนมากๆตอนโจมตีเจเรตก็พยายามที่จะทำให้เขาเป็นใบ้ด้วยการอัดกาวไปที่ปากก่อนจะจบลงด้วยการควักตาเรแลนด์จนเละซึ่งมันก็น่าจะเป็นจุดประสงค์ของนอร์แมนที่อยากจะให้คนพวกนี้รู้สึกเองบ้างว่าการพิการมันเป็นยังไง การผ่าตัดสลับหัวใจไม่จำเป็นต้องผ่าจากคนเป็นแม้ว่าการผ่าตัดเถื่อนในตอนท้ายเรื่องนั้นจะมีการนำเสนอจากหมอที่ถูกว่าจ้างมาว่าในห้องผ่าตัดเฉพาะกิจนี้เขาจะต้องทำการผ่าหัวใจของฟินิกซ์ในตอนมีชีวิตอยู่เพื่อย้ายเข้ามาในร่างของแม่เธอทันทีเลยเนื่องจากพวกเขาไม่มีระบบจัดเก็บอวัยวะแต่ในโลกจริงๆของเรานั้นเราจะสามารถใช้หัวใจของผู้ที่เสียชีวิตใหม่ๆนำมาผ่าตัดใส่เข้าไปแทนที่หัวใจเดิมของผู้ป่วยได้โดยไม่จำเป็นจะต้องรักษาชีวิตของคนที่โดนผ่าเอาไว้เลยหรือถ้าหากคนคนนั้นเสียชีวิตไปแล้วแพทย์จะทำการใส่เครื่องช่วยหายใจไปที่คนคนนั้นเพื่อรักษาสภาพร่างกายเอาไว้แบบชั่วคราวก่อนแทน อดีตจากภาคแรก ในช่วงท้ายของภาพยนตร์ที่โนแมนบอกให้ฟินิกซ์อยู่ห่างๆเขาซะเนื่องจากในอดีตเขามีแต่เรื่องราวแย่ๆทั้งการฆ่าคนและการข่มขืนซึ่งนี่ก็จะเป็นการพูดถึงสถานการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในภาพยนตร์มาแล้วแบบชัดเจนมากๆอย่างการที่โนแมนได้ทำการสังหารโจรที่เข้ามาในบ้านรวมไปถึงการจับผู้หญิงเอามาไว้ที่ชั้นใต้ดินเพื่อหวังจะใช้อสุจิของเขาผสมเข้าไปในมดลูกของเธอสำหรับการให้กำเนิดลูกคนใหม่ซึ่งมันก็คือการข่มขืนแบบอ้อมๆนั่นเอง
I am no father. I have killed.
การเข้าห้องใต้ดิน ในตอนที่นอร์แมนหาทางเข้าไปหลบในห้องใต้ดินด้วยการเข้าจากทางนอกบ้านนั้นเราก็จะเห็นได้แบบชัดเจนเลยว่าเขาจะยังคงรักษา pattern การเข้าออกสถานที่นี้เอาไว้เหมือนเดิมอย่างการล็อกจากข้างในได้และหมาของเขาอย่างชาโดก็จะทำการเฝ้าทางเข้าข้างนอกเอาไว้นั่นเองการผ่าตัดที่เป็นไปไม่ได้ ตามความจริงแล้วความพยายามของเรแลนด์ที่ต้องการจะดึงหัวใจของลูกสาวออกเพื่อเอามาช่วยภรรยาของเขานั้นวิธีการดังกล่าวมันก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ได้ผลอย่างแน่นอนเนื่องจากหัวใจของเด็กจะไม่สามารถเข้ากันได้กับการปลูกถ่ายร่างกายของผู้ใหญ่นอกจากนี้เพื่อป้องกันความเสี่ยงระหว่างการผ่าตัดพวกเขาควรจะมีศัลยแพทย์มากกว่าหนึ่งคนเพื่อทำการผ่าตัดในขณะที่ภาพยนตร์นั้นมีเพียงคนเดียวซึ่งบ่งชี้ว่ามีความเสี่ยงสูงที่ภรรยาของเรแลนด์จะเสียชีวิตเนื่องจากภาวะแทรกซ้อนทางการแพทย์และการเสียเลือดเป็นจำนวนมากอีกด้วย แจ็คเก็ตของดูค หากเราสังเกตไปที่แจ็คเก็ตของตัวละครดูคดีๆเราจะสามารถเห็นได้เลยว่าเขาจะสวมเสื้อที่มีลายของวง a w a c a s ซึ่งเป็นวงดนตรีเมทัลจากอุรุกวัยได้โดยนี่จะเป็นรายละเอียดที่มือเขียนบทและผู้กำกับจากภาคแรกอย่างเฟเด อัลวาเรสตั้งใจใส่เข้าไปนั่นเองเนื่องจากเขามาจากประเทศดังกล่าวและเป็นแฟนตัวยงของวงดนตรีวงนี้อีกด้วย อดีตของแม่ฟินิกซ์ ในตอนที่ฟินิกซ์ถามนอร์แมนว่าในอดีตตอนที่แม่ของเธอยังมีชีวิตอยู่นั้นแม่ของเธอจะเป็นคนสวยไหมและเป็นคนยังไงโดยนอร์แมนที่รู้อยู่แล้วว่าแม่ของฟินิกซ์อย่างโจเซฟีนเป็นทั้งอาชญากรและคนค้ายาก็ตอบแบบลวกๆไปว่าเธอเป็นคนฉลาดก็เพียงเท่านั้นซึ่งเขาน่าจะคิดคำตอบนี้จากการอ้างอิงว่าโจเซฟีนเป็นคนปรุงยาซึ่งมันน่าจะหมายความว่าเธอมีแนวโน้มที่จะเป็นคนฉลาดนั่นเอง
She was smart.
Like you.
อยากออกจากบ้านมาโดยตลอด แม้ว่าฟินิกซ์จะได้รับการดูแลจากชายตาบอดในระดับที่ดีมากๆ แต่เธอก็จะแสดงความรู้สึกอยากที่จะหนีออกไปอยู่ตลอด ทั้งการอยากออกไปเรียนโรงเรียนกับเพื่อนๆคนอื่นๆ ซึ่งมันจะแสดงออกมาชัดเจนมากที่สุด ตอนที่เธอออกไปกับเฮอร์นันเดส โดยเธอทั้งมองไปที่สถานรับเลี้ยงเด็กกำพร้า และจินตนาการว่าอยากจะเข้าไปเล่นกงล้อหมุนกับเด็กๆพวกนั้น ก่อนจะเอาโบชัวกลับมาดูที่บ้าน และทั้งหมดนี้มันก็ถือว่าเป็นความปรารถนาในใจของเธอแบบชัดเจนเลยนั่นเอง ก่อนที่เธอจะตัดสินใจเดินทางไปที่สถานที่แห่งนั้นในตอนท้าย เพื่อหวังจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยตัวเองจริงๆ หมวกของเฮอร์นันเดส ตัวละครเฮอร์นันเดสที่มักจะสวมหมวกเบสบอลอยู่เสมอๆ หากเราสังเกตที่หมวกดีๆ มันก็จะเขียนเอาไว้ว่า Bad Hombre ซึ่งนี่จะเป็นหนึ่งในชื่อของบริษัทผู้ผลิตภาพยนตร์ Don't Breathe ในภาคที่สองภาคนี้นั่นเอง ภายในและภายนอกโรงแรม บรรยากาศภายในโรงแรมเกือบทั้งหมดที่ภาพยนตร์ใช้ในการดำเนินเรื่องราวช่วงท้ายนั้น บางส่วนจะมาจากการถ่ายทำในโรงแรมร้างจริงๆ อย่าง Staro Zdanje ในเมืองเอเรนเจเลวากประเทศเซอร์เบีย ซึ่งฉากที่โดดเด่นที่สุดก็จะเป็นฉากสุดท้ายที่นอร์แมนสู้กับเรแลนด์ส่วนภายนอกของโรงแรมนั้นจะถ่ายทำจากโรงแรม วาย เอ็ม ซี เอ ที่ปิดตัวลงไปนานแล้ว และตั้งอยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของดีทรอยต์ในอเมริกา นอร์แมนยังรอดชีวิต ในช่วงท้ายหลังจากที่เครดิตจบลงไปนั้น สุนัขของพวกโจรก็จะเข้ามาหาร่างของนอร์แมนที่อยู่ในโรงแรม และเลียมือของเขาเล็กน้อย ก่อนที่มือนั้นจะขยับขึ้นมาเบาๆ ซึ่งนี่ก็จะเป็นการยืนยันว่าชายตาบอดคนนี้จะยังคงรอดชีวิตมาได้ และอาจจะมีการสานต่อเรื่องราวไปจนถึงภาคที่สามนั่นเอง โอเคก็จบลงไปแล้วครับ กับข้อเท็จจริง และสิ่งที่คุณอาจจะยังไม่เคยรู้มาก่อน ในภาพยนตร์ Don't Breathe ภาคที่สอง ซึ่งเป็นภาพยนตร์ภาคต่อที่มีการเปลี่ยนแปลงกิมมิคและสไตล์ไปพอสมควร จนกลายเป็นงานแอคชั่นแบบเต็มตัว โดยนี่จะถือว่าเป็นสาเหตุสำคัญในเรื่องของรายได้และกระแสที่ตกลงไปด้วย แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีรายละเอียดสำคัญ หรือมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจจาก Don't Breathe ภาคที่สองปี สองพันยี่สิบเอ็ด นอกเหนือจากที่เรานำเสนอไป ก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันเอาไว้ได้เลย ก่อนจากกันก็อย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา โดยถ้าหากข้อมูลที่พวกเราเรียบเรียงมา มีความผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ